เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมามีรายงานมาว่า Sam Bankman ลาออกจากตำแหน่งของ ซี อี โอ ของ FTX Group กระดานแลกเปลี่ยน cryptocurrency FTX ที่ต่อสู้ดิ้นรนได้ยื่นล้มละลายตามคำแถลงที่โพสต์บนบัญชี Twitter บริษัทกล่าวว่าการยื่นฟ้องล้มละลายในบทที่ สิบเอ็ด เป็นขั้นตอนที่จำเป็นในการก้าวไปข้างหน้าและเพิ่มการกู้คืนสูงสุดสำหรับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียโดยเฉพาะอย่างยิ่งการพิจารณาคดีในบทที่ สิบเอ็ด จะรวมถึง ftx.us บริษัทลูกในอเมริกาของบริษัทกระดานแลกเปลี่ยนอีกด้วย การล่มสลายอย่างรวดเร็วและเหลือเชื่อของอาณาจักร cryptocurrency และผู้ก่อตั้งที่ดูเหมือนจะอยู่ยงคงกระพันได้ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อตลาดสกุลเงินดิจิตอลอย่าง Bitcoin ซึ่งเป็นสกุลเงินดิจิตอลที่ใหญ่ที่สุดเกิดความผิดพลาดไปมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ทันทีหลังจากการประกาศการล้มละลายโดยแตะระดับต่ำสุดระหว่างวันที่ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์เหตุการณ์ดังกล่าวยังคงสร้างความปั่นป่วนให้กับตลาด cryptocurrency ไม่หยุดหย่อนโดยล่าสุดราคาของเหรียญ FTT บนกระดานเทรด Bitkub ของประเทศไทยเราตอนนี้ราคาของเหรียญ FTT ลบไปถึง สิบสามจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาตอนนี้ซื้อขายกันอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งบาทจุดเจ็ดสิบสามสตางค์ร่วงลงมาจาก หนึ่งพัน บาทโดยใช้เวลาแค่เพียง หก วันกันเลยทีเดียวและสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมว่าเหรียญ FTT นี้จะซ้ำรอยกับเหรียญ luna หรือไม่ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ